เอาละค่ะ หลังจากคราวที่แล้วครูให้การบ้านเขียนเรียงความเรื่องอาชีพที่อยากเป็น วันนี้ครูจะให้เด็กๆออกมาพูดหน้าห้องกันนะคะ
ผมอยากเป็นคุณหมอครับ คุณแม่บอกว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมั่นคง แถมได้ช่วยชีวิตคนด้วยนะครับ
หนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ ได้บินไปเที่ยวทั่วโลกเหมือนกับนางฟ้าเลย หนูจะดื่มนมเยอะๆ เพื่อให้ตัวสูงๆเลยค่ะครู แล้วเธอล่ะเจมมี่ อยากทำอาชีพอะไร ตำรวจ ทหาร วิศวะ หรือเป็นหมอแบบเพื่อน
หนูอยากเป็นนางงามค่ะ อยากใส่ชุดราตรีสวยๆ แล้วก็มีมงกุฎเพชรตาแตก พร้อมสายสะพาย ได้ไปประกวดระดับโลก สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ
เออ เจมมี่จ๊ะ ที่เธออยากเป็นน่ะ มันไม่ใช่อาชีพของผู้ชายนะ แบบนั้นมันผิดเพศ ตัวใหญ่แข็งแรงแบบเธอ ต้องเป็นทหารไม่ก็ตำรวจสิ
ไอเจมี่ ไอตุ๊ด ไอตุ๊ด ไอนางงามหัวปอก <laughs> คุณแม่คะ ครูบอกว่าหนูเบี่ยงเบนทางเพศมันเป็นเรื่องที่ผิด ต้องไปรักษากับคุณหมอ เพื่อจะกลับมาเป็นผู้ชาย
ครูของหนูนะสิต้องไปหาหมอ อย่าไปสนใจคนโลกแคบแบบนั้นเลยนะจ๊ะ ไหนดูซิว่าสวยหรือยัง
ถึงตอนเด็กๆเจมี่จะถูกเสียงคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นจากครูในโรงเรียนหรือแม้แต่เพื่อนร่วมห้อง แต่เพราะได้รับกำลังใจจากแม่ประกอบกับเมื่อบริบทของสังคมที่เริ่มให้เกียรติเปิดกว้าง แอล จี บี ที คิว มากขึ้น ทำให้เจมี่ no สน no care กับคำพูดและผลักดันตัวเองให้มีความมั่นใจจนเป็นที่รู้จักกันทั้งโรงเรียน และได้มารู้จักกับสองสาวอย่างสิตางกับเบียร์สองสาวที่เคยมีอดีตดำมืดมาก่อน แต่ตอนนี้เมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็กลับใจเป็นคุณแม่ที่น่ารักของเพื่อนในห้องและเพื่อนที่แสนเลิศของเจมี่
รัดมากเลยค่ะคุณลูก สเต็ปเดินเอ่ยอะไรเอ่ยสุดปังตอบคำถามก็ปังอ่ะไม่เสียแรงเลยที่คุณแม่กับนางเบียร์มาช่วยหนูทำชุดน่ะ เสียดายวันนี้เจ๊เบียร์มันไม่สบายไม่งั้นแล้วก็นะอยู่ฉลองครบทีมเลยนะคุณแม่สิตาง
แต่ขณะที่สองสาวอย่างเจมี่กับสิตางกำลังเมาส์มอยถึงชุดรีไซเคิลประกวดของระดับชั้นอื่นนั่นเอง บีมรุ่นพี่ม.ปลายหน้าตาดีที่เป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินก็เดินเข้ามาขอเจมี่ถ่ายรูป
สวัสดีครับน้องเจมี่เมื่อกี้นี้เนี่ยสวยมากเลยนะครับพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเอ่ย อืมคุณแม่สิตางขาพี่บีมห้าน่ะมาขอหนูถ่ายรูปด้วยอะแม่อ้าย แหม่ลูกสาวคนนี้นี่เก็บอาการมากกุลสตรีหน่อยค่ะคุณลูกแหม่สภาพ
นอกจากความสวยเลิศเชิดหยิ่งแต่ด้วยความที่เป็นคนที่พูดตรงพูดแรงก็อาจจะทำให้มีคนที่ไม่ชอบเจมี่ได้เหมือนกัน อย่างกลุ่มของหนุ่ยที่กำลังไม่พอใจอย่างมากเพราะถูกเจมี่ไปบอกครูเรื่องที่เขากับเพื่อนคนอื่นไม่ยอมช่วยงานกลุ่ม
เฮ้ยอีเจมี่ทำไมอาจารย์บอกว่าข้าไม่มีชื่อในกลุ่มวะ อ่าพวกข้าด้วยพวกข้าก็เลยต้องไปทำงานเดี่ยวแทนเลยเนี่ย ก็ตอนทำงานน่ะพวกแกทำงานกันไหมเลยยะตามให้มาทำงานทีไรเนี่ยก็ตามไม่เคยจะได้หรอกแถมตอน present หน้าห้องเนี่ยก็ปล่อยให้ฉันกับเพื่อนอีกคนพูดกันจนปากจะฉีก
ด้วยความไม่พอใจและด้วยความคึกคะนองทำให้กลุ่มของหนุ่ยคิดแผลงๆด้วยการจับตัวเจมี่ขึงโต๊ะกลางห้องเรียนและถอดเสื้อนักเรียนตัวนอกต่อหน้าต่อตาคนอื่นๆในห้อง ผู้หญิงบางคนหน้าแดงด้วยความอายทำอะไรไม่ถูกบางคนก็วิ่งไปตามครูมาช่วย แถมผู้ชายคนอื่นในห้องก็ดูจะเห็นเป็นเรื่องสนุกโห่ร้องสะใจที่ได้เห็นสาวมั่นประจำห้องฝีปากกล้าอย่างเจมี่โดนแกล้งบ้าง
ช่วยด้วยพวกแกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ยช่วยด้วย ชอบไม่ใช่เหรอฮะกับการเป็นจุดสนใจน่ะเฮ้ยพวกแกถ่ายคลิปไว้นะเว้ยเอาให้คุณแม่เจมมี่เนี่ยดังไปทั่วประเทศเลย <laughs>
แต่อย่างน้อยเจมี่ก็ยังไม่ถึงคราวซวยเพราะก่อนที่จะโดนแกล้งคาห้องเรียนไปมากกว่านั้นทั้งสิตางกับเบียร์ที่อยู่ข้างนอกก็ไปตามครูมาช่วยไว้ทัน แล้วยึดโทรศัพท์มือถือจากกลุ่มหนุ่ยไว้พอดีแต่เพราะคลิปไลฟ์บางส่วนได้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้สภาพจิตใจของเจมี่ไม่ค่อยดี และแน่นอนว่าแม่ของเจมี่ไม่มีทางทนได้ที่เห็นลูกโดนแกล้งจากพวกนักเรียนไม่มีหัวคิด
เอาน่าเด็กมันก็แค่เล่นกันขำๆ อีกอย่างเธอก็น่าจะชอบไม่ใช่เหรอ ที่มีผู้ชายมาเล่นอะไรแบบนี้กับเธอน่ะนายจริน อ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ ถ้าลูกของคุณโดนแบบลูกของฉันบ้าง คุณยังจะพูดแบบนี้อยู่ไหม
คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับนักเรียนพวกนี้เนี่ยก่อเรื่องเอาไว้เยอะเลยยังไงทางโรงเรียนก็ต้องลงโทษอยู่แล้วล่ะครับ
ถึงพวกของหนุ่ยจะถูกลงโทษด้วยการพักการเรียนและตัดคะแนนความประพฤติไปแล้วแต่นั่นก็ยังทำให้เจมี่ยังดาวและไม่ล่าเริงไปหลายวัน เพราะคลิปที่โดนแกล้งในไลฟ์สดหน้าเฟซทำให้เจมี่แทบไม่กล้ามองหน้าใครแม้สิตังกับเบียร์สองเพื่อนซี้จะพยายามพามาค่ายกิจกรรมของโรงเรียน แต่นั่นก็ไม่ทำให้เจมี่ล่าเริงเท่ากับเมื่อก่อนเท่าไหร่
คุณแม่ทั้งสามคะ มาเต้นด้วยกันเร็วสิคะ ทุกคนรอดูคุณแม่ออกไปดวลกันอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะไม่มีอารมณ์พวกหล่อนเต้นกันไปเถอะ นางเจมี่ฉันว่าแกโชว์สเต็ปคลายความเครียดบ้างก็ดีนะเว้ยดูดิพี่บีมเขาน่ะอยากเห็นแกเต้นนะยะมองตาเป็นมันเลยอ่ะ
นั่นทำให้เจมมี่เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาและกล้าเต้นโชว์สเต็ปต่อหน้าผู้ชายที่นางชอบ ก่อนที่เจมมี่จะเป็นฝ่ายเริ่มสานสัมพันธ์กับรุ่นพี่สุดหล่ออย่างบีมก่อนและดูเหมือนว่าบีมก็จะชอบเจมมี่เหมือนกัน เพราะตอนนี้บีมได้พาเจมมี่มาอยู่ด้วยกันสองต่อสองที่หลังโรงเรียนซึ่งแค่นั้นก็ทำให้เจมมี่จินตนาการไปไกลมากแล้ว
เมื่อกี้ในค่ายน่ะเจมี่เต้นน่ารักมากเลยนะ อุ้ยจริงเหรอคะอืมหนูแอบเขินอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ก่อนที่พี่จะบอกชอบหนูน่ะพี่มีเซอร์ไพรส์ให้หนูด้วยนะหลับตาก่อนสิคะคนสวย
แต่ขณะที่เจมี่กำลังจะบอกชอบรุ่นพี่ที่แอบชอบอย่างบีมนั่นเองพวกของหนุ่ยที่รออยู่แล้วก็มาดักล้อมจับตัวของเจมี่เอาไว้ก่อนที่จะซ้อมหนักจนอวบ แต่เมื่อเจมี่ขอความช่วยเหลือจากบีมบีมก็กลับยิ้มชั่วออกมาแล้วถอยห่างเธอด้วยสีหน้าคล้ายกับรังเกียจ ก่อนที่จะรู้ความจริงว่าบีมเป็นพี่รหัสของหนุ่ยที่หนุ่ยส่งมาจงใจแกล้งเจมี่โดยเฉพาะ
คิดเหรอว่าพี่จะเอาตุ๊ดแต๋วอย่างเจมมี่เป็นเมียน่ะฮะนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่มนต์รักฟักทองบดนะเว้ย <laughs> ขยะแขยงว่ะ
พวกของบีมกับหนุ่ยจึงซ้อมเจมมี่อย่างหนักก่อนที่จะหามร่างของเจมี่มาอยู่ที่กองถังขยะใกล้แปลงผักโรงเรียนที่ไม่มีกล้องวงจรปิด โดยตรงนั้นยังมีศพของหมาจรตัวหนึ่งศพของมันเปื่อยยุ่ยบ่งบอกว่าตายมาได้เป็นเวลาหลายวันแล้วแต่ยังไม่มีภารโลงมาฝังมัน
ไอ้เจมมี่มันจะไม่เหม็นตายใช่ไหมวะพี่พวกเรามาแป๊บเดียวเนี่ยยังเหม็นชิบหายเลยอะ ไม่หรอกถ้ามีคนมาเห็นเข้าแล้วก็ถ่ายมันลงเฟซมันได้อายจนแจ้งไปลาออกแน่รีบไปกันได้แล้วจะอยู่ให้คนมาเจอหรือไง
สักพักใหญ่นั่นเองเจมมี่ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยความเจ็บจากการถูกซ้อมซึ่งนั่นก็ยังไม่เท่ากับการที่เธอถูกรุ่นพี่ที่ชอบอย่างบีมหลอก แต่ในขณะที่เจมี่กำลังคิดว่าจะทำยังไงต่อไปนั่นเองทำให้เจมี่ไม่ได้สังเกตว่ามีเห็บจากศพของหมาเน่ากระโดดมาเกาะแขนตัวเองเอาไว้ก่อนที่มันจะพูดอะไรบางอย่างกับเจมี่
ไอเด็กเวรพวกนั้นน่ะมันแกล้งได้ทั้งคนทั้งสัตว์ไม่งั้นไอหมาตัวนี้ก็คงไม่วิ่งเตลิดไปโดนรถทับตายหรอกแย่ชะมัดเลยต้องเสียเวลาไปหาร่างใหม่เลยเนี่ย นะนี่พวกแกเป็นเห็บเหรอเอาไป เปล่าประโยชน์ยิ่งบีบพวกข้าให้ตายพวกข้าก็ยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆไหนๆก็ไหนๆแล้วข้าขออาศัยร่างของเจ้าไปก่อนก็แล้วกันแต่ข้ารับรองเลยว่าการที่มีข้าอยู่ในร่างเจ้าแบบนี้น่ะจะทำให้เจ้าเอาคืนเด็กพวกนั้นได้แน่นอน <laughs> ไม่เอาหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด
หลังจากวันนั้นเจมี่ก็ไม่ได้มาโรงเรียนอีกหลายวัน แม้ว่าสิตังกับเบียร์จะพยายามโทรให้กลับมาซ้อม present งานก็โทรไม่ติดจนทำให้สองสาวกังวลอยู่ไม่น้อย
คุณลูกคะ คุณแม่ของนางเจมี่บอกว่านางไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้วว่าไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง หนูก็ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะคุณแม่สิตางสงสัยงานที่ต้องซ้อม present วันนี้น่ะพวกเราสองคนคงต้องซ้อมล่วงหน้ากันก่อนละค่ะ เสียดายอยู่เหมือนกันน่ะการซ้อม present รอบใหญ่เลยไม่ปังเลยหรือว่าอาจจะต้องให้นายทูมาเดินรันเวย์แทนไปก่อนดีนะ แล้วใครบอกว่าหนูจะไม่มาล่ะคะมีมิสฟิลิปปินส์มิสเวเนขาดมิสไทยแลนด์อย่างหนูไปได้ยังไงกันล่ะคะจริงปะ
เสียงหัวเราะของสามสาวที่หายไปหลายวันก็ดังขึ้นอีกครั้ง เพราะในอีกสามวันข้างหน้ากลุ่มของสามสาวจะมี present วิชาภาษาอังกฤษในหัวข้อเรื่องของนางงามระดับนานาชาติซึ่งจะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้เลย เรื่องที่เจมี่กลับมาเรียนได้ตามปกติรู้ไปถึงกลุ่มของหนุ่ยกับบีมภายในวันเดียว พวกนั้นจึงไปดักรอเจมี่ในตอนที่ทั้งสีตางและเบียร์แยกไปพักเข้าห้องน้ำเหลือแต่เจมี่ที่กำลังเตรียม prop ในการซ้อม present รายงานแบบอลังการ
น่ะนี่แกยังอยู่อีกเหรอวะอีนางเจมี่พวกข้านึกว่าแกน่ะจะลาออกไปแล้วนะ เออก็ยังอยู่สิยะจริงๆแล้วฉันน่ะก็ว่าจะไม่อะไรแล้วนะแต่พวกแกดันมายุ่งกับฉันเองอะ
เจมี่เหลือบมองเห็นคนพวกนั้นอย่างคนฟิวขาดตามตัวของเจมี่ก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย ตามตัวเธอเต็มไปด้วยฝูงเห็บขนาดย่อมก่อนที่เจมี่จะสั่งให้ฝูงเห็บเหล่านั้นกระโดดพุ่งเข้าไปเกาะล่างของแต่ละคน ฝูงเห็บเหล่านั้นค่อยๆไต่ไปตามขาชอนไชเข้าไปดูดเลือดตามส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเอร็ดอร่อยจนทำให้ฝ่ายที่โดนต้องส่งเสียงโหยหวน ความสยองยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะดูเหมือนว่าฝูงเห็บที่เกาะตามตัวของหนุ่ยบีมและพรรคพวกจะถูกพลังของเจมี่ทำให้มีตัวขยายใหญ่ขึ้น จนทำให้ทั้งหมดแทบจะจมอยู่ในฝูงเห็บด้วยความสะอิดสะเอียนและจากที่สบถด่าเจมี่ในตอนแรก กลับกลายเป็นว่าทั้งหมดต้องขอร้องให้เจมี่ปล่อยพวกมันไปแทน
น้องเจมี่คนสวยพี่ขอโทษจริงๆนะพี่สัญญาเลยว่าจะเลิกยุ่งกับน้องไปตลอดชีวิตเลย นี่แค่สั่งสอนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะออกจากกะลาได้แล้วย่าโดยเฉพาะคำที่ว่ามนรักฟักทองบทอะไรนั่นน่ะฮะอย่าพูดที่ไหนอีกนะคะจะโดนรังเกียจเอาแทนได้
เมื่อสั่งสอนเป็นที่พอใจเจมี่ก็เรียกให้ฝูงเห็บกลับเข้ามาหาร่างของตัวเองเหมือนเดิมส่วนพวกนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายเพราะเธอต้องการแค่จะสั่งสอนไม่ให้พวกนั้นมายุ่งจึงสั่งให้แค่ฝูงเห็บดูดเลือดเพียงเล็กน้อยขู่ให้กลัวเท่านั้น
วันนี้มี present เล่นใหญ่ทั้งทีเอาเครื่องสำอางแม่ไปใช้เยอะๆเลยนะลูกแล้วอย่าเอาไปโดนแดดล่ะไม่งั้นโกรธจริงๆด้วย
รู้แล้วล่ะค่ะคุณแม่ขาไม่ลืมหรอกค่ะ
เอ๊ะแล้วนั่นมันตัวอะไรเกาะอยู่บนตัวเจ้าส้มซ่านะเอ้ยเห็บนี่นะหลายตัวเลยด้วย
อ่ะอ่ะคุณแม่ขาอย่าบีบมันนะคะไม่งั้นมันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วก็วางไข่
ในกลุ่ม present วิชาภาษาอังกฤษที่ผ่านไปอย่างปังปุริเยโดยมีสมาชิกในกลุ่มนอกเหนือจากสิตางและเบียร์แล้วเจมมี่ยังมีเพื่อนใหม่ใจดีที่มาคอยเปิดปิดสไลด์ให้ คนคนนั้นก็คือทูอดีตเด็กเกเรที่ตอนนี้กลับใจแต่กลายเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใครอยู่ดีและเจมมี่เองก็รู้สึกถึงพลังของแมลงที่คล้ายกันมาจากตัวของทู
เมื่อวานฉันเห็นตอนที่นายใช้พลังเล่นงานแต่ว่าไม่ต้องตกใจไปหรอกนะพวกเราพวกเดียวกัน อืมจะว่าไปแล้วนายน่ะคงจะเป็นเด็กแมลงวันใช่ปะพักพวกนายตามมาเกาะเยอะแยะเลยอ่ะ
เมื่อแยกกับทูและกำลังจะเข้าไปหาสองเพื่อนรักอย่างสิตางกับเบียร์นั่นเอง เจมี่ก็เจอกับนักเรียนหญิงหน้าตาสวยเฉี่ยวคนหนึ่งยื่นนามบัตรสลักคำว่าเด็กอสรพิษ ตรงเข้ามาให้เจมมี่ซึ่งกลิ่นพลังบางอย่างในตัวของเธอทำให้เจมี่รู้สึกได้ทันทีว่าไม่ปลอดภัย
หวัดดีจ้าเรานิ้งนะสนใจเข้ากลุ่มกับพวกเราไหมเราจะได้เล่นอะไรสนุกสนุกด้วยกันไงล่ะ
อ๋อไม่เอาอะจ้าไม่อยากมีกลุ่มเพิ่มแค่ฉันกับคุณแม่ทั้งสองเนี่ยก็สวยเลิศที่สุดในโรงเรียนอยู่แล้วว่าไปหาคนอื่นแทนนะเย็นหล่อนบายบาย
เมื่อเจมี่จากไปเด็กชายสองคนที่มาสมทบกับนิ้งเด็กหญิงปลิงนั้น ก็คือโจกับวิทย์เด็กชายมดดำมดแดงที่เข้ามาดูผลงานเพราะดูเหมือนว่าคนที่มีพลังจากแมลงคนล่าสุดที่นิ้งเชิญชวนดูจะฉลาดกว่าที่คิดเอาไว้มากถึงไม่ยอมหลงเชื่อและถูกนิ้งหว่านล้อมเอาได้ง่ายๆ
ไม่เห็นเป็นไรเลยปล่อยเขาไปเถอะ ใช่แล้วเด็กแมลงหน้าใหม่ตอนนี้น่ะไม่ได้มีแค่หมอนั่นคนเดียวสักหน่อยนึงอ่ะเอาเวลาไปชวนเด็กแมลงวันฉันว่ามีโอกาสมากกว่า
ได้ข่าวว่าพวกนายเคยชวนหมอนั่นแล้วเขาก็ไม่เอาด้วยไม่ใช่หรือไง เอาเถอะอย่าตีกันเลยยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะเพิ่มสมาชิกเด็กอสรพิษไปเอาคืนพวกพิษคุณธรรม <laughs>